หยิบกับแกล้มของคุณไม่พร้อมแล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มครับ เล่าเข้มวันนี้นะผู้ชมมาในเรื่องของเขาบอกว่าฉี่ของเราในวันนี้จะเป็นกาแฟของเราในวันพรุ่งนี้นะครับเรื่องราวคือว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยนะมีปัจจัย3นะปัจจัย3นี่สำคัญกับปัจจัย4อีกนะปัจจัย3ที่ว่านี่คืออะไรบ้างก็คือ น้ำ อาหารและอากาศ นะครับ ทีนี้ไอ้พวกคนที่มันไปอยู่บนอย่างเช่นสถานีอวกาศนานาชาตินะหรือ ISS อย่างเงี้ยหรือว่าจะคนที่มัน มีโครงการว่าจะไปตั้งลูน่าเกตเวย์จะไปตั้ง ถิ่นฐานบนดวงจันทร์นะครับ ก็หนีไม่พ้นปัจจัย3พวกนี้เขาทำกันยังไงเขาอยู่กันได้อย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละอย่างละกันอย่างแรกวันนี้ขอเริ่มที่น้ำเนาะแล้วเดี๋ยวเราไล่กันไปที่อากาศและสุดท้ายจะไปเป็นเรื่องของ อาหารนะครับ เริ่มแรกนะเรื่องของน้ำนี่ต้องบอกว่าที่สุดเลยที่สุดของแจ้เลยนะฮะกับน้ำบน ISS นะครับ ISS สถานีอวกาศนานาชาติได้มาจากไหนนะมีอยู่2วิธีวิธีแรกก็คือการขนขึ้นมานะครับขนน้ำขึ้นมาจากโลกและวิธีที่2ก็คือการรีไซเคิลนะฮะ การขนขึ้นมาเนาะอันนี้ราคานะครับค่าใช้จ่ายในการขนนะเขาบอกว่า ในการขน เนี่ยส่งจรวดเนี่ยของ SpaceX เนี่ยขึ้นมา ส่งของขึ้นมาเนี่ย1ครั้งนะคุณเริ่มต้นไปเลย 1.1 ล้านเหรียญสหรัฐโดยขนของได้200กิโลกรัมนะฮะและถ้าอยากขนเพิ่มกว่านั้นเพิ่มอีกโลละ 5,000 เหรียญนะโลละ 5,000 เหรียญเพิ่มอีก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 นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ราคาขนครั้งหนึ่งแม่ง30ล้านเป็นขั้นต่ำ30ล้านขั้นต่ำ30ล้านขั้นต่ำ ทำให้มันเกิดไอเนี้ยอันที่2การรีไซเคิล นะครับรีไซเคิล ตอนนี้เนาะ NASA ก็ออกมาคุยแล้วว่าเขาเนี่ยสามารถรีไซเคิลน้ำที่ใช้ไปเนี่ยใน ISS เนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้ถึง 98% เกือบ 100% นะครับเกือบ 100% นะทำอย่างไร ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าน้ำที่เรามนุษย์เนี่ยกินไปใช้ไปมันไปออกอยู่ทางไหนบ้างนะครับก็ ดื่มน้ำก็มีอะไรเหงื่อออกหายใจออกมาก็มีความชื้นออกมานะครับหรืออีกที่สำคัญที่สุดที่น้ำออกมาเยอะที่สุดก็คือการฉี่นะครับ ในหน่วยของการรีไซเคิลน้ำเนี่ยก็จะมีอยู่2หน่วยหลักๆนะครับส่วนที่1ก่อนละกันเราเรียกว่า UPA หรือย่อมาจาก Urine Processor Assembly นะครับก็เกี่ยวกับการฉี่ระบบฉี่นะการที่จะแยกฉี่ที่มีทั้งน้ำทั้งยูเรียเนี่ยออกจากกันนะฮะวิธีที่ดีก็คือการกลั่นนะหรือการระเหยเอาน้ำออกแล้วก็ดึงน้ำควบแน่นเอาน้ำออกมานะครับ แต่ใน สถานีอวกาศมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงเท่าไหร่นะครับเขาแก้ปัญหานี้นะฮะโดยนำฉี่ที่ได้เนี่ยไปส่งเข้าเครื่องที่ชื่อว่า Distillation Assembly นะครับหรือ DA นะไอ้ในเครื่องนี้มันแก้ปัญหาโดยการมันหมุนเหมือนกับถังซักผ้าหมุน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 โดยการใช้แรงเหวี่ยงเนี่ยเพื่อจำลองเขาเรียกว่าการสร้างแรงโน้มถ่วงจำลองนะครับนอกจากนั้นแล้ว สารเนี่ยสารฉี่ของเราเนี่ยนะที่ได้มาเนี่ย ก็ถูกลดความดันลงอย่างมากนะลดความดันลงมากๆเหลือประมาณ1ใน20นะเพื่อให้จุดเดือดเนี่ยเลื่อนมันการเลื่อนจุดเดือดของน้ำจะลดต่ำลงนะครับลดต่ำลงอยู่ที่ประมาณ20องศาเท่าๆกับอุณหภูมิที่อยู่ในสถานีอวกาศนะครับทำให้ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยมันระเหยออกและส่วนที่เป็นยูเรียหรือเป็น urine เนี่ย ของเหลวที่มันเข้มข้นกว่ามีจุดเดือดสูงกว่าเนี่ยของเหลวจะถูกเหวี่ยงอยู่บริเวณรอบถังตีสภาพเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าประมาณนี้ ผ้าของคุณจะอยู่ข้างนอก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 นะของเหลวอยู่ข้างนอกนะครับไอ้ส่วนที่เป็นแก๊สนะครับส่วนที่เป็นแก๊สก็คือน้ำที่มันระเหยเนี่ยระเหยออกมาเนี่ยก็เป็นแก๊สเป็นความชื้นเนี่ยก็จะถูก เข้าคอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์ก็จะอัดกลับมานะครับปรับความดันกลับมาจากเมื่อกี้เราบอกว่าความดันมันต่ำมากใช่ปะก็ปรับความดันกลับมาหลักการเดียวกับ น้ำยาแอร์ปรับความดันกลับมาฟุบ เพื่อให้พวกนี้ กลายเป็นของเหลว นะกลายเป็นของเหลวอีกครั้งพอกลายเป็นของเหลวไอ้ของเหลวพวกนี้นะก็จะถูกลำเลียงไปเก็บไว้ที่ถังพักน้ำที่1ก่อน จดไว้นะตอนนี้เราอยู่ที่ถังพักน้ำที่1น้ำส่วนแรกที่มาจากการระเหยอยู่ในถังพักน้ำที่1นอกจากนั้นแล้ว ยังไม่พอไอ้ที่เหลืออยู่อ่ะเขาเรียกว่าเป็น brine liquid brine ก็คือ brine แปลว่าน้ำเกลือ น้ำเค็มน้ำที่มันมีเกลือแร่ต่างๆน่ะ มันก็จะส่งไปอีกที่ถังที่ชื่อหนึ่งที่ชื่อว่า Brine Processor Assembly BPA มันก็เอาไอ้น้ำเกลือเนี้ย ไประเหยอีกรอบหนึ่งแบบช้าๆโดยแผ่นกรอง membrane มันก็จะกรองพวกเกลืออะไรต่างๆไว้แล้วก็จะได้น้ำออกมาอีกได้ความชื้นเป็นน้ำมาอีกก็กลับมาเข้าไอ้เครื่องเนี้ยไอ้เครื่อง DA เนี่ยเครื่อง Distillation Assembly อีกรอบหนึ่งทำอย่างเงี้ยทำซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเกลือเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ เครื่องกรองเกลือหมดซึ่งตัวนี้แหละที่มันพัฒนามาล่าสุดคือแต่ก่อนอ่ะมันกรองน้ำได้ประมาณ87หรือ 90% กว่าๆแต่ไอการพัฒนาของไอ้ตัวเนี้ย ล่าสุดเนี่ยเมื่อปีก่อนนะครับตัว BPA เนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันสูงถึง 98% ไม่พอ เมื่อกี้เราบอกว่า น้ำมันมาจากไหนบ้างน้ำมาจากฉี่ มาจากเหงื่อมาจากลมหายใจ ระบบแอร์ พวกนี้ นะครับระบบปรับอากาศใน ยานอวกาศก็ดึงอากาศเข้ามาเข้าเครื่องที่เรียกว่า gas separator เครื่องแยกแก๊สกับของเหลวออกจากกันเข้ามามันก็ปั่นทำนองเดียวกันเนาะใช้การปั่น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 เพื่อแยกเอาความชื้นออกจากอากาศนะครับอากาศเราได้ไปก็แยกออกไปส่วน ความชื้นที่ได้มาก็ลงไปในถังเดียวกันเก็บน้ำทุกอย่างจะอยู่ในถังนี้นะตอนนี้เรามีถังที่เรียกว่า ถังที่1หลังจากเราได้น้ำแล้วนะคุณผู้ชมนะครับน้ำพวกนี้ก็สะอาดระดับหนึ่งแหละแต่ยังไม่พอนะครับก็ต้องไปกรองผ่าน เครื่องกรองเป็น layer เป็นชั้นต่างๆกรอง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 เอา particle ต่างๆของแข็งฝุ่นแบคทีเรีย เชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยออกไป ก็ยังไม่พออีกมันยังมีพวก volatile organic compound พวกสารระเหยที่ยังปนเปื้อนอยู่นะพวกเอทานอลนะพวกไอโซโพรพานอลอะไรเงี้ยยังปนเปื้อนอยู่นะครับเขาก็จะเอาน้ำตัวเนี้ยที่ยังปนเปื้อนเนี่ยไปให้ความร้อนนะแล้วก็ผ่านปฏิกิริยาออกซิเดชันเติมออกซิเจนเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปผ่าน การแลกเปลี่ยนไอออนเป็นขั้นสุดท้ายแล้วก็เติม ไอโอดีนขึ้นไปอีกทีหนึ่งปิ้งเพื่อเป็นการแบบฆ่าเชื้อขั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็ น้ำที่ได้ตัวเนี้ยถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์และพร้อมที่จะให้ นักบินอวกาศหรือนักวิจัยต่างๆที่อยู่บนยานอวกาศเนี่ยสามารถที่จะบริโภคอุปโภคได้อย่างที่เราบอกไว้ว่าฉี่ของเราในวันนี้จะกลายเป็นกาแฟของเราในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับโดยขั้นตอนเหล่านี้เนาะขั้นตอนแยกฉี่เราเรียก UPA เนาะทวนชื่ออีกครั้งหนึ่งนะ Urine Processor Assembly เกี่ยวกับด้านฉี่แล้วก็ไอ้ขั้นตอนรวมน้ำจากเหงื่อจากอะไรพวกนี้ก็จะเรียกว่า WPA นะครับ Water Processor Assembly นะครับซึ่งน้ำที่เราได้เนี่ย นอกจากกินแล้วมันยังมีประโยชน์อย่างอื่น เอาไปไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อกี้เราเคลียร์เรื่องน้ำไปแล้วเรามีน้ำแล้วเราได้น้ำแล้วปัจจัยที่2คืออากาศอากาศก็มีสามวิธีนะสามวิธีในการขึ้นมาให้อากาศอยู่ในห้องห้องนี้ได้ข้อแรกก็เหมือนกันเหมือนกับเรื่องน้ำคือการขนขึ้นมามัน เปลืองค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายมันเปลืองเพราะฉะนั้นเขาถึงพยายามที่จะผลักดันให้เกิดไอ้เนี่ย ข้อที่2เนี่ยให้ได้มากที่สุดซึ่งตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ 50% เท่านั้น เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรนะครับเรามีน้ำเรื่องน้ำเราหมดห่วงไปแล้วถ้าเราใช้หลักการของเด็กมัธยมต้นนะมีน้ำจะสร้างออกซิเจนได้อย่างไร ก็จ่ายไฟให้มันอิเล็กโทรไลซิสแยกสิ แยกน้ำคือ H2O ใช่ปะก็แยกออกจากกันแยกได้ไฮโดรเจนแยกได้ออกซิเจนนะครับแยกได้ไฮโดรเจนได้ออกซิเจนออกซิเจนก็เอาไปหายใจไฮโดรเจนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเล่าต่อว่าทำอะไรเมื่อเราหายใจเข้านะครับเอาออกซิเจนเข้าไปนะครับหายใจออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ที่เหลือนะฮะก็จะถูกนำไปเข้าเครื่องนะครับ Sabatier reactor นะเป็นสมการเป็น ปฏิกิริยาของพอลซาบาติเยก็คือการที่นำคาร์บอนไดออกไซด์นะไปเติมเข้ากับไฮโดรเจนนะไฮโดรเจนที่เราบอกว่าเก็บไว้ไงไฮโดรเจนที่มาจากอิเล็กโทรไลซิสที่แยกไว้อะนะไฮโดรเจนเอามาเติมเข้ากับคาร์บอนไดออกไซด์ผลประกอบการของมันคือจะได้เป็นน้ำกับ มีเทนนะมีเทนเราไม่ได้ใช้ทิ้งไปน้ำที่ได้กลับมาก็เอาไปดื่มกินหรือว่าจะเอาไปอิเล็กโทรไลต์แยกใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับนะแต่ไอมีเทนที่ทิ้งไปนี่แหละมันทำให้กระบวนการของการรีไซเคิลออกซิเจนในยานอวกาศเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์ต่ำมีแค่ 50% นะถ้าเทียบกับการรีไซเคิลน้ำที่เล่าให้ฟังในตอนแรกเนี่ยที่สูงถึง 98% นะครับเนาะเขาก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีนี้ต่อไปนะและวิธีที่ 3 ที่บอกว่าเป็นการเผาเพื่อได้ออกซิเจนนะครับเขาเรียกว่าเป็น oxygen candle หรือเทียนออกซิเจนจะเป็นแท่งเลยเป็นแท่งนะครับเผานะไอ้แท่งตัวเนี้ยมันคือโซเดียมคลอเรต NaClO3 โซเดียมคลอเรตนะครับกับเหล็กนิดหน่อยนะพอจุดไฟพอเผาไฟนะเผาไฟความร้อนจะพุ่งสูงขึ้นปฏิกิริยาจะเปลี่ยนแปลงให้โซเดียมคลอเรตกลายเป็นโซเดียมคลอไรด์แล้วก็ปลดปล่อยออกซิเจนออกมาเขาบอกว่าประมาณ1กิโลกรัมของไอเทียนออกซิเจนเนี่ยออกซิเจนแท่งเนี่ยนะจะทำให้เราเนี่ยหายใจได้ประมาณ 6.5 ชั่วโมง เนาะแต่ว่าข้อเสียของมันคืออะไร มันต้องใช้ในสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินจริงๆเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไฟไงไฟมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในยานอวกาศอยู่แล้วในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ปิดโรยเทงเต้งอยู่แล้วอยู่ที่ถ้าไฟไหม้ขึ้นมาแล้วก็นะไม่ต้องสืบนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้ในกรณีที่ฉุกเฉิน เราจบไปแล้วนะครับเรื่องน้ำเรื่องอากาศเนาะสุดท้ายก็มาเรื่องของอาหารอาหารตอนนี้ก็ยังยอมรับว่าอาหารส่วนใหญ่ของนักบินอวกาศเนี่ยก็ต้องมาจากพื้นโลกขึ้นมาขนขึ้นมากันตั้งแต่รอบแรกหรือมีการเติมเสบียงขึ้นมานะใส่บรรจุภัณฑ์ใส่หีบห่อได้ต่างๆกันขึ้นมานะเพราะว่าการที่จะมาปลูกกินตอนเนี้ยต้องบอกว่ายังไม่เพียงพอ นะครับยังไม่เพียงพอ ก็ต้องห่อขึ้นมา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 และไอ้ห่อต่างๆเหล่านี้มันจะกลายเป็นอะไรขยะนะเขาบอกว่า4คนของนักบินอวกาศที่อยู่บน ISS 1 ปีจะสร้างขยะพวกนี้ได้ถึง 2.5 ตันนะ 2.5 ตัน ขยะเหล่านี้ไปไหนนะขยะเหล่านี้ก็จะถูก แพ็คใส่ถุงแพ็คใส่ถุงไม่ว่าจะเป็นอุจจาระเอ่ยอาหารที่เหลือเอ่ยถูกแพ็คใส่ถุงไอ้ถุงนี้ก็จะเข้าไปในเครื่องนะครับดึงอากาศออกแบบสุญญากาศจึ๊บอัดเข้ามาให้พื้นที่น้อยสุดอัดเข้ามาดึงอากาศออกเอาอากาศออกมาอย่างที่เราบอกว่าอากาศเป็นสิ่งที่มีค่านะครับแล้วก็พื้นที่เนาะก็เป็นสิ่งที่มีค่าเพราะว่าบนนั้นนะพื้นที่มันน้อยนะครับก็ไอ้ของเหล่านี้นะก็จะถูกส่งกลับมายังโลกนะฮะเพื่อที่จะเอาไปเผาทำลายหรือบางทีก็เอาไปวิเคราะห์นะครับว่าอุจจาระเฮ้ยนักบินอวกาศคนนี้ เขาขาดสารอาหารหรือเปล่าเขาอยู่หรือว่าเขาอยู่ในแรงโน้มถ่วงที่ต่ำหรือไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยจะทำให้ระบบขับถ่ายของเขามันย่ำแย่ลงหรือเปล่านะฮะทีนี้ปัญหามันก็เกิดตรงนี้ว่า แล้วเราจะทำยังไงวะให้ขยะพวกนี้มันรีไซเคิลได้เหมือนกับน้ำเหมือนกับออกซิเจน ก็มีโครงการนะได้รับการสนับสนุนจาก NASA เขาสร้างเครื่องที่ชื่อว่า The Orbital Syngas Commodity Augmentation Reactor หรือชื่อย่อคือ OSCAR ทำงานอย่างไรไอ้เครื่องนี้นะครับก็จะเอาไอ้พวกขี้ขยะต่างๆนะขี้ด้วยแหละของเสียอาหารที่เหลือวัสดุบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับเอาไปเข้าเครื่องนี้เครื่องนี้ก็จะทำการเปลี่ยนพวกนี้ให้กลายเป็นแก๊สที่มีประโยชน์นะครับ แก๊สที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างแก๊สที่ได้จากกระบวนการนี้ได้อะไรมาบ้างเนาะก็ได้มีเทน นะ ได้ไฮโดรเจนได้คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทนเราทิ้งไปแล้วตอนนี้เราไม่ได้ใช้คาร์บอนไดออกไซด์กับไฮโดรเจนสำคัญกับอะไรกระบวนการของ reactor ที่เราเล่ามาก่อนหน้านี้ก็คือ Sabatier reactor นะเอาคาร์บอนเติมไฮโดรเจนได้เป็นน้ำกับมีเทนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะจัดการกับขยะที่เกิดขึ้นเนี่ย 2.5 ตันต่อปี บนยานอวกาศนะแต่ ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ NASA ประกาศมาใหม่เมื่อวันที่ 15-16 ตุลาเนี่ยนะครับ 2567 เนี่ยบอกว่าถ้าคุณเนี่ย เจ๋งๆนะก็เขากำลังหาวิธีจัดการขยะนะครับเพราะว่า NASA อย่างที่บอกว่าจะกลับไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งจะมีโครงการ Lunar Gateway จะไปตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์นะครับเขาอยาก ได้วิธีการรีไซเคิล ถ้าคุณทำได้เนี่ยคุณจะได้รับเงินสนับสนุนไปอีก3ล้าน เหรียญสหรัฐหรือประมาณ เกือบ100 ล้านบาท โดยคุณก็ต้องทำโปรเจกต์ทำเป็นไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นคนเดียวมาคนเดียวมาทั้งบริษัทไม่ว่าจะเป็นเอกชนไม่ว่าจะเป็นแนวนามส่วนบุคคลหรือว่าในนาม รัฐบาลอะไรก็ได้มาเหอะนะฮะ ยื่นมา prototype กับตัว digital twin หรือก็คือ ข้อมูลดิจิตอลทั้งหมดนะของไอตัว prototype ของคุณเนี่ยนะว่ากินไฟเท่าไหร่ ใช้น้ำเท่าไหร่ต้องใช้สารเคมีอะไรเพิ่มเติมต้องใช้ catalytic catalyze อะไรเพิ่มเติม catalyst เพิ่มเติมหรือเปล่า ต้องมีคนดูแลเท่าไหร่อายุการทำงานของไอ้เครื่องนี้เท่าไหร่นะแล้วก็ต้อง maintenance หรือการบำรุงรักษาบ่อยแค่ไหนนะครับถ้าคุณทำได้ดีทำได้ถูกใจเป็นผู้ชนะก็นะเดี๋ยวเตรียมรับเงินสนับสนุนนะไปเลย3ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็ ลองดู นะครับอาชีวะไทยเนาะหรือมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับลองดูว่าเฮ้ยไอเดียเราบางทีอาจจะคิดว่ามันไอเดียบ้าๆบอๆนะแต่ว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะขนาดไอเดียบ้าๆบอๆอย่างเอาตะเกียบไปจับจรวดของอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็ยังทำจนแบบเอ้ยมัน work มันสุดยอดเลยนะฮะก็อย่าเพิ่งดูถูกตัวเองลองดูครับลองส่งกันดูลองเผื่อว่านะฮะจะเป็นคนไทยนะเป็นไอเดียของคนไทยที่ทำให้มนุษยชาติไปตั้งถิ่นฐานที่ดวงจันทร์ก็เป็นได้ เอาวันนี้นะครับก็เล่ากันพอสังเขปแล้วกันจริงๆมันมีรายละเอียดลึกซึ้งมากกว่านี้นะว่า กลไกทางเคมีมันเป็นอย่างไรเราจะแลกเปลี่ยนแก๊สตัวไหนเราต้องเพิ่มอุณหภูมิไปเท่าไหร่ลดอุณหภูมิตอนไหนจริงๆมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะหัวระเบิดกันไปซะก่อนไม่ใช่คุณผู้ชมนะผมนี่แหละจะหัวระเบิดกันไปซะก่อนนะก็พอคร่าวๆพอให้เราเห็นภาพกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะเผื่อหลงลืมกันไปนะครับก็อันดับแรกนะฮะน้ำเราสามารถที่จะรีไซเคิลน้ำได้ถึง 98% แล้วนะครับบนสถานีอวกาศนะฮะส่วนในเรื่องของออกซิเจนหรืออากาศที่เราใช้หายใจเนี่ยเรารีไซเคิลได้เพียง 50% นะฮะก็ต้องพัฒนากันต่อไปเนาะส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องอาหารนะก็ยังเป็นที่ต้องนำเข้ามาจากโลกอยู่ดีนะครับแล้วก็เรื่องขยะก็ต้องเอาไปทิ้งที่โลกอยู่ดีนะฮะก็รอคุณผู้ชมนี่แหละที่จะมาเป็นไอเดียใหม่ๆนะฮะในการรีไซเคิลจัดการ ขยะดีไม่ดีในอนาคตอึหรือของเสียพวกนี้คุณผู้ชมอาจจะเป็นคนที่คิดได้ก็ได้ว่ามันสามารถที่จะรีไซเคิล กลายเป็นอาหารเป็นช็อกโกแลตบาร์ช็อกโกแลตแท่งให้อาหารกินกันอีกรอบนึงก็เป็นได้นะฮะก็ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้ขนาดฉี่ก็ยังกินกันได้เลยนะใครที่ชื่นชอบนะหรือสงสัยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้ นะครับพิมพ์กันมาได้แล้วก็ ถูกใจ Subscribe กันให้ด้วยนะครับทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่นะก็ติดตามรายการของเราไว้นะมีอะไรสนุกสนานแบบนี้ให้คุณผู้ชมฟังเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีการคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมนะติดตามกันไว้นะครับอย่าพลาดก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้ เล่าหมดแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ